สำหรับคุณครูทำไมต้องซื้อจัดชุดเครื่องเขียน คลิปนี้มีคำตอบอันดับแรกเลยคือประหยัดเวลา อาจารย์ไม่ต้องไปเลือกซื้อที่แมคโครหรือโลตัสและจะเสียเวลาเสียเวลาคือว่าเปลืองน้ำมัน อาจารย์ต้องใช้เวลาการสอนเด็กหรือว่าอะไรเงี้ย อันนี้คือเสียเวลามากเสียเวลามากเลย อันที่สองคือว่าคุมงบง่าย คุมงบง่ายความหมายว่า สมมติว่าของรัฐบาลมีจัดชุดเครื่องเขียนอย่างที่เห็นนี่นะคะไม่ว่าจะเป็นอนุบาลประถมและมัธยม เราก็สามารถจัดชุดตามที่อาจารย์ต้องการได้ อาจารย์จะต้องการอะไร ปากกากี่ด้าม ดินสอกี่ด้าม สี สมุด ไม้ทัด อันนี้ค่ะ สามารถเลือกสินค้าได้ แต่ต้องอยู่ในเงินงบนะคะ อันที่สามของเราที่สำคัญที่สุดเลย ที่จะขาดไม่ได้คือของเรามีใบเสร็จรายหัว ใบเสร็จที่เราอาจารย์ตั้งเบิก ที่อาจารย์ตั้งเบิก มันยังมีตั้งแต่ร้อยสี่สิบห้านี่นะคะ ร้อยยี่สิบ นี่ค่ะ อาจารย์เห็นไหมคะ แล้วก็สองร้อยหกสิบ เป็นความต้องการของอาจารย์ว่าอาจารย์จะต้องการงบร้อยสี่สิบห้า ร้อย สองร้อยยี่สิบ หรือสองร้อยหกสิบ ของเรานี่สามารถทำตามที่อาจารย์ต้องการได้ และของเรานี่ไม่มีปัญหานะคะ เราถูกต้องตามกฎหมาย ฉะนั้นอาจารย์สบายใจได้ อาจารย์สั่งสินค้าจัดชุดเครื่องเขียนจาก SchoolShop ง่าย ไว รวดเร็ว ประทับใจในการบริการนะคะ ขอบคุณค่ะ